แหน่พี่น้องเว้ย ย่างเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเด้อ ในการปรุงแต่ง สีมือแม่บุญมีล้วนๆละ ซิมก่อนมัน
อืมเฮ้ย
อืมแม่มีซิมแล้ว คำที่สอง
โลมานะ
กับสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย บ่ว่าอยู่ภายในหรืออยู่ต่างประเทศพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวหลอยคือเก่าคือเดิม มื้อนี้บ่าวหลอยคิดว่า สิไปหาอยู่หากินทุกคน ตอนนี้หากนมาตั้งแต่บ้านพี่น้อง แล้วก็เกี่ยวหญ้ามาให้งัว หากะ มาฮอดมากินนี่ทุกคนเลย แต่ก่อนสิไปหาอยู่หากินฮะก็สิพาพี่พาน้องหามาเบิ่งแม่บุญมีเพิ่นห่อ ห่อขนมพี่น้องขนมแบบพื้นบ้านนะนะทุกคน
ได้ไหม
เอาแบบ
ไปถามให้จับพอได้
บดเข่าเฮาแบบ บ้านๆเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ผสมใส่กับ ดอกดินพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขนมมื้อนี้เครื่องประกอบมีหยังแหน่ก็เชิญพี่เชิญน้องเฮาติดตามไปเบิ่งแล้วก็ไปชมนำกันทุกคนเนาะ ตอนนี้แม่บุญมีกำลังมักอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ข้าวข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแต่เพิ่นไปบดบดให้มัน
มันเป็นแป้ง
ละเอียด มันเป็นแป้งเป็นเนื้อแป้งหมดละ และ เพิ่นเอาดอกดอกดิน มาบดแล้วก็กรองเอาน้ำมันมา
ก็ขับดอกดินกินมักขลามได้
มาม่าเมื่อคืนนี่พี่น้องมันก็สิออกเป็นสีนี่ อันตัวนี้คือเครื่องประกอบพี่น้องมะพร้าว เนาะขาดบ่ได้เด้นี่
หัวไข่มัน
ตอนนั้นหันขูดแล้วแล้ว แล้วเพิ่นก็สิ
อันยังมีคูดก็มี
เพิ่นสิผสมใส่กับน้ำตาลพร้อมได้พี่น้องเอ้ย อ่ะรอติดตามรับชมกัน เพิ่นเฮ็ดมื้อนี้ฮะมีมีสองเมนูพี่น้อง ตัวนี้หันเพิ่นสิห่อ แม่บุญมีเพิ่นสิห่อเป็นเป็นเป็นข้าวต้ม
No.
แต่ก็ใส่ตัวนี้เป็นข้าวก่ำเลยเนาะ
เขากำธรรมศาสตร์ขึ้นเอาโบงไปเอาโบงไปให้ไหม
เออตัวนี้เป็น เป็นข้าวก่ำธรรมชาติทุกคนเลย
เดี๋ยวห่อตัวนี้เข้ามาแล้วนี่
อืม ตัวนี้เฮ็ดเป็นข้าวต้มข้าวต้มพัด หรือว่า เอิ้นว่าข้าวต้มก็ได้ทุกคน นี่ ใบตองเขาก็กะเกียมแต่เมื่อวานนี่พุ่นนะ อันเครื่องจำนวนนี้ก็สิเกียมใส่บุญ บุญห่อเข่าหรือว่าบุญเดือนสิบลาวนี่แหละทุกคน
อืม
ตอน ตอนนี้กำลังห่ออยู่ได้ทุกคน
ของตัวบัคลาม
นี่ลักษณะการห่อข้าวต้มก็สิ สิแบบนี้แหละพี่น้องเลย ห่านบ่ได้นั่นบ่บัดนี้ บ่ได้แนวมัดบ่
มัดมันไปเพื่อข้าวต้มอันนี้เพื่อเราไปมัดมัน
เออข้าวต้มนี่บ่ได้มัดได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นข้าวต้มมัดเด้อ
เห็นไหมข้าวต้มคูข้าวต้มขี้อันนี้
<laughs> ข้าวต้มนี่บ่แม่นข้าวต้มคู่ อยู่ในนี่ฮั่นผสมผสมเพียงแน่อยู่
น้ำตาลกะทิ
อ่ามีทั้งมีทั้งน้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลพี่น้องขาดบ่ได้เนาะนี่ลักษณะการห่อให้พี่น้องเขาเบิ่งนำกันบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยมาให้มานาคือเก่า
มันจะกินน้ำมะพร้าวจนจกตาเดียวก็ไอ้รอ
อืม มันมีหวานไหมมีเพียงนะ
น้ำมะพร้าวห้าวเนาะได้หลายจนทะละชุกปลอบใจเจ้าของไว้แด่จนทะละชุกว่านี่
นี่ ลักษณะอันที่ห่อแล้วได้พี่น้องเอ้ยก็มันสิเป็นจังซี่ตัวนี้ครับสิเฮ็ดแบบขนมมกพื้นบ้าน
หรือว่าขนม
ขนมจีบบ่บางคนเอิ้นขนมสามเหลี่ยมนะพี่น้องเอ้ย
คนอีสานคนไทยเขาเอื้อนมาเลย
ก็สิมวยนี่เป็นหนึ่งเลยพี่น้องสิหนึ่งข้าวต้มข้าวต้มพัดก่อนเนาะ
ซื้ออยู่
อ่ะมะพร้าวเขาก็ขูดแล้วพี่น้องเอ้ยขูดแล้วเรียบร้อยเนาะมีแต่สิกาเกียมเอาไปเอาไปคั่วใส่กับน้ำตาล
ป้า
เสียไปคั่วได้ทุกคน
รอ
เอามือนี่แหละได้ไม่ใช้อันอื่นได้
มือก็สะอาดจัตวา
มือก็ล้างงามแล้ว
ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้องนี่หลังจากใส่น้ำตาลแล้วก็สิไปคั่วเพิ่น
ไปเชื่อเกือบค่อยเห็นบ่
แม่มันมีเอาไปคั่วกึบนี่ข้างใส่เตาไฟเรียบร้อยทุกคนมาคั่ว
แฮนเด้
หม้อก็น้อยพอเลยพี่น้องเลย
เออจักนะมันทำละทุก
ในการคั่วนี่ก็คั่วจนจนไม่ได้สีสีเนี่ยใดก็
เป็นแดง
จนมันจะออกสี
แดงแดงน้ำตาลเปื่อย
สีแดงๆสีน้ำตาลพอเลยพี่น้องเลยมันก็สีออกเริ่มมีสีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยแบบว่าเอาไฟแบบเบาๆคนไปคนมาพี่น้องหลังจากน้ำตาลมันทั่วแล้วก็พี่น้องก็สิเอาไปหม่องใส่ใจมันได้มัน อืม หลังจากคั่วกะทิมะพร้าวแล้วก็สิ
มันดัดมันดัดมันยากยาก
สิมานึ่ง นึ่งข้าวต้มพัดพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ก่อนเอาชุดเอ็ดขึ้นลายก็แล้วมันมีพอเด้อ
เนาะ
ตักประมาณนี้
นี่จะรอกว่ามันจะสุกพุ่นแหล้วทุกคนเอ้ย
ประมาณนี้
ลักษณะการมกนี่ก็สิประมาณนี้ทุกคนเอ้ย สีมองมองสีใจมันนี่แหละ ในการเฮ็ดขนมมกนี่ก็ มันก็เฮ็ดตามฤดูกาลเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ค่อยเฮ็ดดุปานใดดอก แบบว่ามันมีบุญประเพณีบ่ บุญเดือนเก้าบ่
เดี๋ยวลองตักก็ได้เดี๋ยวลองตักก็ได้
บุญเดือนสิบบ่แต่ว่ามื้ออื่นนี่มีงานแข่งเรือพี่น้อง
กินนะ
กินแน่
แม่เฮ็ดให้ลูกกิน บ่กินดอก
ฝนลงวัดบ่มืออื่นนะ
ลง
กูกินได้ก็ได้
นี่ ลักษณะมันสิออกมาเป็นจังซี่แหละพี่น้อง
โอ้งามอดิหัวนี่
อืม
ไอ้โจยแบบนี้
อืม ในการพับใบตองก็สิประมาณนี้ นี่
แกะติ ที่ตุติ
ถ้าผู้ใดบ่ทันเป็นพี่น้องเบิ่งเอาถ้าผู้ใดเป็นแล้วก็เลื่อนผ่าน
บ่เบิ่งก่อน อันนี้
ส่งให้ตำรวจบอก จับยานบอกอ๋อดังจัง
อืม
จำนูตับ
อืมอืม ทางพุ่นก็มกอยู่ทางพุ่นก็ กำลังล้อมอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืม
กินไปแล้วคุณน
คนพี่ละแลมกระดอนในแทงจุบรถ
อืม ไม่ตัดนะไม่ตัดไม่ ตัดจะถงค่ะ
โอเคตกแล้ว
เอ้า
ใส่ไปคนมันได้ คนได้กันเรื่องผู้เดียวนะ
นี่ได้ปะเทาะยังละชื่ออีได้
ถุงเปล่า
สุกข้าวต้ม ข้าวต้มมันมันก็สิออกหน้าตามันสิออกมาเป็นจังซี่เด้อทุกคนนะ
ลาขึ้นเอากระตุกน้อยๆนะไปลูกไปกระตุกเล็กน้อยแล้วมึงเอาไปตะปูไปมันก็
สุกหรือบ่
ถูกแล้ว
แซ่บ สุกได้ทุกคน
ออกมาใหม่อะไร
สุกเรียบร้อยพี่น้อง
โอ้
เฮ็ดได้ละคนนั้น
ทุกคน
ทั้งหวานทั้งมัน
พูนทั้งฮ้อนกับปะนั่น เต้าเต้าผลเอ้ยพูนปะทอหมดสองหมก
ครบชุด แซ่บ
อ่ะซิมนำกันพี่น้อง อือหือ ครับ
อ่ะป้าเดี๋ยวกินกินแม่ชีเอ้ยยังลายเลยเนาะเจ้าว่าเจ้าเชื่อน้อยเชื่อลายช้ำเดินนั้นยังเหลือลายมะพร้าวนะกินแม่พวนมากินได้
หลังจากห่อขนมมา ก็จนจากเที่ยงแล้วพี่น้องเว้ย ก็สิอ้อยหน้าอ้อยตาไปเฮ็ดอยู่โคกินได้ปะนี่ได้
เพลงแล้ว
เรื่องการหาอยู่หากินก็สิบ่ได้ไปหาไกลดอก
เกิดมาแห้งมาเคือฮะกระซ้ำแน่มาพริก
ตอนนี้กำลังสิต้มหอยสลับเท้าเพิ่นบ่ แม่บุญมีเพิ่นเว้า
ย้ำมาน้องเนี่ยฮะย้ำเอาได้กระซ้ำนะเพราะน้องเขากินน้ำฮะ
บัดนี้ก็สิแบ่งกันไปหาอยู่หากินพี่น้อง
อีบนเอาที่ดินได้มาตันทู่
ผู้นั้นหัน ไปเอาเท้าส่วนบ่ลอยนี่สิไปเก็บ เก็บมะเขือ แล้วก็เก็บมะเขือ เก็บมะเขือพวงพี่น้อง แล้วก็หัวสิไคร้ ดูแต่สวนเนาะ ซอยกันคนละไม้ละมือทุกคน
ไอ้อะไร
ไป ไปเก็บมะเขือกันตอนนี้กำลังต้มหอย
เอ็ดโทรศัพท์แล้วมันที่ยี่ไหน
อืม ต้มหอยต้มกระปูพี่น้องสิใส่รับเท้าเลยนี่ฮะ บ่ลอยไปเก็บ
เยอะกา
ผักเก็บหญ้าก่อน ทางเข้าสวนก็เริ่มหกเลยทุกคนเลย ผู้สวนก็ หกแล้วพี่น้องเลยโอ้ยใบไผ่มันตุ้มลงมานี่ นี่แหละทุกคนเลย สิเก็บผักเก็บหญ้าอยู่ตามหัวตามสวนนี่ก่อน นี่คือมะเขือพวงพี่น้อง แถวบ้านคอยเอิ้นมะแขว้ง แถวพี่น้องต่างบ้านต่างประเทศคือสิเอิ้นมะเขือพวงเนาะ เอิ้นอย่างใดก็ความหมายเดียวกันเลยทุกคนเลย ไปใช้รับเท้าพี่น้องมานี่เมนูรับเท้า เรารุ่นนำกันพี่น้องเลยว่ามันสิเป็นเป็นตาแซ่บสำใดนะ พอดีกินพี่น้องเลยเขือพวงก็ นี่นะทุกคน หลังจากเก็บมะเขือพวงยาแล้วก็สิเก็บมะเขือ อันนี้พี่น้องเลย มะเขือคางกบ กำลังพอดีกิน อืมโอ้กบหลายพี่น้องเลย ขะคือขะน้องนี่เดี๋ยวบ่ลอยตึก โตลงลายโตขนาดมันนี่โอ้ สิเก็บมะเขือต่ออีกทุกคน ขาดบ่ได้หัวสิไข่พี่น้องเอ้ยโอ้ยหัวสิไข่นี่ก็ขี้งอเข้าไปสวนนั่นก็สิเอาอยู่นี่แหละทุกคนพอได้ไปใส่นี่มีสองบอนดอกบ่บ่ลอยปลูกไว้มีสองสวนพี่น้องเอ้ยเท้านี่ต้องมีหัวสิไข่พร้อมหลายๆเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องประกอบรับเท้าก็สิกลับมือให้อยู่ให้กินพุ่นแล้วบัดนี้ส่วนว่ารับเท้าฮะน้องไปเอาพี่น้องบ่ลอยบ่ได้ไปเอาตอนนี้ก็เอาเพชรแล้วก็หัวสีไข่ลงไปพี่น้องต้มเสร็จเดียวเลยหลังจากห่อแล้วก็สิไปนึ่งคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้บ่ทันได้นึ่งดอกเพิ่นใส่ม้วยไว้ซื่อสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนนี่พี่น้องเอ้ยเท้านี่ก็พอได้กิน
จักคือมาก่อนแล้ว
อืม
จักสิได้ลาบหรือบ่ค่อยว่า
อืมเท้างามๆเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ผักผักประกอบมันก็มีผักแพรวผักหอมมีหอมแพรวแล้วก็ผักบัวหอมป้อมอืมแซ่บๆเหมือนกันเด้อทุกคนเด้อหลังจากนั้นก็ฝักก่อนนะพี่น้องเอ้ยนี่หม้อต้มหอยเขาก็สุกเรียบร้อยทุกคนเลย
อันมา
อืม โอ้ตัวหอมละบ่ทันได้แล้วซ้ำหอมไปแต่กินแล้วพี่น้องหั่นผักก่อนตอน
เอาเลย
ทางนั้นก็ข้างขนมมกเขาต่อได้ผลทางนั้น
ไปตัวเอาเลย
ต่อไฟบริขาดเลยได้พี่น้องเว้ยหลังจากฝักแล้วก็เอาน้ำห้อนลวกก่อนได้พี่น้องนี่ใส่น้ำห้อนได้นี่เลยลวกมันสุกก่อนแต่บางคนเห็ดนั่นเขาใส่น้ำเย็นด้วยเนาะเนาะ
เออเฮาลาบเธอน้ำเย็น
เห็นอยู่เด้
เห็นกับมันเท่าน้ำเย็นกับมันไม่เป็นตะกิน
อืมนี่
ถ้าเอาเชื่อแล้วแล้วน้ำเย็นเนี่ยมันเป็นน้ำไม้แล้วแล้ว
มันจะพัดพาดบางเถอะกะ
แต่เฮาซิมเบิ่งน้ำ
หั่นหัวจีไข่เข้าใส่กันพี่น้อง อืมหลังจากพักลงไปก่อนพี่น้อง
มามาต้องเสื้อทางเลย
แล้วไปหั่นจิ้มหอยต่อ
หน้าแรกได้นี่พี่น้องเอ้ยมีทั้งมะเขือพร้อมมันมีซอยใส่บ่ทันได้สำเร็จนี่ฮะก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีกรอเอาเบิ่งอีกว่ามันเผื่อมันสำเร็จนี่มันสิแซ่บมันได้เนาะจิ้มแล้วก็เอาใส่รับเท้าแล้วพี่น้องไอ้หอยก็นี่เห็นบ่พลโอ้ยพี่น้องบ่ทันได้ค้นเลยนี่เลยเพียงแต่ยายไว้ซื่อใส่มะเขือลงไปพี่น้องเอ้ยเป็นนัวเกลือลงในแล้วบ่นี่
อืม
ยังเนาะเฉพาะเป็นนัวกับเกลือนี่ยังบ่ทันได้ลงเลยพี่น้องนี่ข้าวคั่วขาดบ่ได้
สวดมนต์
เริ่มแล้วได้ทุกคนเลยเริ่มเป็นตะกินแล้วพี่น้องเลยนี่ผงนัวชูรสพี่น้องใส่หลายก็แซ่บหลายนี่ปลาแดกปรุงจักเอามาแต่ห้านใดบ่จักเพิ่นบ่ได้จ้างอันนี้ก็ดีจากนั้นคนให้มันทั่วขาเสียกันดิแน่พี่น้องเว้ยย่างเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้อในการปรุงแต่งสีมือแม่บุญมีล้วนๆละซิมก่อนมัน
อืมเฮ้ย
อืมนี่ซิมแล้วคำที่สอง
อืมอร่อยมาก
โอ้แซ่บเลยทุกคนเลยลาบเท้ามานี่จวดจวดนำกันพี่น้องแล้วก็มีสองเมนู
เรียบร้อย
ทางนั้นก็ตำมะฮุงเมนูตำมะฮุงนำ
อะไรนะ
นี่คือเมนูที่สองก็คือสิตำมะฮุงทุกคนส้มตำนี่เกือบทุกวันพี่น้องเลย
ล้างมาเจ็บ
ใส่มะเขือมะเขือขนได้พี่น้องเลยแต่ว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศจะเอิ้นมะเขือยัง ตำจั่วๆอีกบานหนึ่ง นี่ ใส่ปลาแดกอีกครั้งนึงพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นก็ใส่เศษหมูหุงลงไปพี่น้องเอ้ย ตำมันทั่วๆ
ไปเลยไป
อืมโอ้ตัวส่งกลิ่นหอมแล้วหมูหุงเลย
อืม แซ่บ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 
มันก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้องเอ้ยตำหมูหุงก็ เอาแบบ
แอบไป
ปรุงไปตำแบบภาษาบ้านๆเท่านี้แหละ
เก็บก็
อืม
ลองแกะเราแปะใช่ไหม
อืม อืมนี่ เริ่มแล้วนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่
แล้วนะ
เริ่ม
เสิร์ฟให้กินกับตะแกรงเลยค่ะ
นี่
จากมือแล้วนี่สองมือแล้วนะป้า ผักนี้เนาะ
สามแล้ว
สามแล้วแต่มันไม่ถึงน้ำเนาะ
อืม
มันไม่ถือน้ำมันไม่ถือไปเดี๋ยวแล้วมันนั้น ถอดจวดลงเลยได้พี่น้องเอ้ย
นี่ อ้าวพี่น้องเป็นตากินขนาด
ไปไปนี่
ไป
เก็บบงมาเก็บบงมา
ล้างมือล้างมือทุกคน กินข้าวน้องกันมานี่ อ้าวตุ๊เพื่อสิสำเร็จ มาทุกคน นี่
มาเด้อมาเด้อแซ่บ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 นี่
แซ่บๆน้องกัน อืม
มาลงมาเปิดรถกินรถข้าวอะไร
อืม มามามา อ่าต้องหลับเท้ากันยังเหลือหน่อยเดียว อืม อืมพี่น้อง หัวหอยนั่นแหละ คนอื่นเขายามมันเลยพี่น้องเลย มันก็จะบอร่อยเนาะมันแซ่บ ยามลังมู ตำหุง อืม อิ่มได้ทุกคนเลย ขอขอขอบใจท่านผู้ชมเนาะ สุดยอด
เออโอนเนี่ย